ตัวใหญ่หลายจะกินยาก
แซ่บ ว้าว แห้งแซ่บ แซ่บ นี่ อันนี้ 3 ตัวโล กิโลละ 1,000
ทุบปูพี่น้อง ทุบกระดองก่อน 3 ตัวโล โลละ 1,000 บาท เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อยู่ห้องอัด อยู่ห้องซ้อม อยู่ห้องซ้อมคุณหญิงครับมื้อนี้ ยามิวสิกเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นปูมาครับเนี่ย ตัวมันใหญ่ ทุบก้อนบานนี่ ทุบปูบ่แม่นทุบหัวกันเด้อ
เพราะมันมีอันพัทยาเฟสติวัล
อยู่ไสอีก
อยู่ลานโพธิ์จ้ะ อันนี้มันสิย้ายไปเรื่อยๆนะ บางทีก็อยู่ขอนแก่น บางทีก็อยู่
อ้าว มาแล้ว ลำดวน
เอาลูกไปใส่พวกลำดวน
เราไปเสื่องใส่
ครับ
เราไปเองของมัน มันคาบไปเองไงแล้ว
ครับ ประมาณแล้วมันสิคาบนี้ ปกติมันสิคาบไปเรื่อย คนเป็นคนเห็น เห็นคนก็คาบหนี
คาบหนี ก็จะมัดล็อกไว้อย่างดี ซื้อใส่ก็
ลาดโพธิ์ หน้าเครือลาดโพธิ์พัทยา
อันนี้ตอนทักว่าน่ะ
ครับ
โอ้
ตอนทัก
ตอนทักคือว่าอยู่ ยังอยู่หันอยู่
ครับ
ไปผู้เดียวน่ะ
ไปกับเด็กน้อยสองคน เพิ่นบ่ทันมาเฮียนไป
พากันไปไส
อยู่สนามหมู่บ้าน อยู่สนามเรียน
โอ้ อันนี้แม่ลูก
ลำดวน
ลำดวน อันนี้ลูกเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ตัวแม่บ่นั่น
แม่น
ว้าย ว่าแต่ว่ามันคลอดแล้วท้องมันแฟบบักหลายเลย
ว่าสิเลี้ยงอยู่ตัว แต่ว่า
คาบหนี
เจ๊แล้วว่าแมวห้า หมาหก นี่นี่แหละบ่รู้ แล้วลูกมีตัวงามที่อยาก ลูกมันมีแต่สามสี สามสี สี่ ประมาณสี่ตัว มีสามสี แมวสามสี
หลายไส้ดี